แม่มาแดด
มันนั่น
สวัสดีครับ
นะ
เพิ่นเล่นั่นมัน
สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คนสู่ขูสู่คนนะครับเมื่อนี้ก็
นั่น เฮ็ดไว้มัน
มีโอกาสได้แวะมานะครับเป็น
แถมไปหลาย
สวน อินทผลัมนะครับ สวนอินทผลัมแม่วิภารัตน์นะครับ อินทผลัมนะครับ เพิ่นจำหน่ายปลีกนะครับ อินทผลัมสดนะครับ เนื้อเยื่อนะครับ 100%อร่อยนะครับ หวานกรอบ ไม่ฝาดนะครับ ผมเนาะ รับจองออเดอร์กันที่เบอร์โทรนี้นะครับ 0872163784 นะครับ ผมเนาะแม่วิภากับ 0823233600 นะครับ หรือคุณท่องนะครับ แวะมาชิมได้นะครับ ผมเนาะนี่ก็อยู่หน้าร้านเพิ่นมื้อนี้นะครับก็แวะมาออเดอร์น้ำเพิ่น10 กิโล
ต้องมาโฆษณา
นะครับ ครับถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาเส้น บ้านของโป้บ้านไซงามนะครับ ผมเนาะสวนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ สามารถแวะเข้ามาชิมได้นะครับ หวานของเพิ่นอยู่ผมชิมมึงแล้วนะครับ ผมเนาะการันตี confirm นะครับ จากบ่าวคำมี นะครับ กิโลกรัมก็บ่แพงนะครับ ผมเนาะสามารถคุยกันได้นะครับ
คน
ถ้าผู้ใด
คือเจ้าของ
สนใจนะครับ แวะมาชิมได้นะครับ เพิ่นก็เอามาเสิร์ฟไว้เลยครับหน่วยใหญ่อยู่หน่วยใหญ่ดีดีครับ หน่วยใหญ่ดีเลยนะครับ
ซื้อมาโล250หน่วย สิใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่ง
ครับ เห็นเมื่อกี้เห็นปิกอัพเพิ่น ประคัน
ฮัลโหล
ดีแม็กนั่นแหละ
เขาจะไปใจเพิ่น
นี่ครับเพิ่นเอามาเติมกันเรื่อยๆแล้วครับเพิ่นก็ตัดออกมาขายเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ
มามันน่าสนใจมันมาอยู่ น่าจะเอาไปขายให้หมู่
มากินอยู่หน้าร้านเลย มากินอยู่หน้าร้านเพิ่นเลยนะครับ หน้าสวนเพิ่นเลยล่ะ
ของแม่ยัง
นะครับ
ของแม่ว่า
บ่เห็นแสงบ่
ทั้งอย่าง
นะครับ
อันเนี้ยสั่งอยู่เอาไปเขาเลย มาจากบ้านไหน ทำหัวน้ามาเมืองละ
แง่
มาเมืองละ
มากัดกันเด้อ
มาเมืองสามคนเมือง ตามมาหมักงาไว้
มานี่เลยนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังให้เพิ่นตัดเป็นถุงละโลละโลอยู่นะครับ นะครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาชิมอยู่หน้าสวนได้เลยนะครับหวานอีหลีแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ เดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งเดี๋ยวจะซิมให้เบิ่งครับซิมให้เบิ่ง อันนี้เพิ่นเอาไว้ให้ซิมนะครับนี่
หาหน่วยงามซิม
ซิม ซิมสิครับ
หน่วยล้วนหน่วยแตก
อืม
รถบ่แม่นว่ามันเป็นหน่วยล้วน
คักอีหลีครับ กล่องกับแบตเหมือดนะครับ
หน่วยยากจริงเป็นบ่หน่อย
เอ้าเพิ่นก็สิบ่กินเป็นเหมือนทุกคนอยู่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวลองซิมเบิ่งนะครับ เดี๋ยวลองครับ หวานอีหลีครับ
เราให้ราคา เลยใจเรียกวันเลยเรียกวัน
เขา
ข้อดีของอินทผลัมก็คือนะครับ รสชาติหวานนะครับแล้วก็
เอาไปขายเหมือนฝากอีกส่วนหนึ่งพวกน้อยๆฝากเขา
ตัวนี้บ่ฝาดครับ
ส่วนไหนเนาะ จัก
ส่วนข้างบนหลัก
แล้วก็ที่สำคัญนะครับคนเป็นเบาหวานสามารถกินได้นะครับบ่เพิ่มน้ำตาลในเลือดนะครับ
แล้วเขา ใส่ขายขายขาย
เป็นน้ำตาลจากผลไม้นะครับ ดีเลยครับ
ส่วนข้างบนหลักของบ้านหัวหน้า
บ่อ้วนครับผมที่สำคัญบ่อ้วนเนาะ
แต่ว่าบ่เคยกินเขาเพื่อ
นะครับ ชิมไปสองเลยอ่ะ หวานนี่เลยครับ จะหมดพวงละ
สวนบ้านก็บ่หวานปานนี้เนาะ
ส่วนบ้านใดจะไปหาว่า หวานหวานเป็นบางต้นนะครับ
ฟังหนึ่งฟังหนึ่ง
ข้างนั้นแหละครับหวานเป็นบางส่วนเนาะบางคนก็ เพิ่นดูแลพันธุ์
ว่าน่ะส่วนมากจะเป็นเนื้อเยื่อมันสิหวาน
เนื้อเยื่อมันดี หวานนะครับ เพิ่นก็จะมีสูตรดูแลของเพิ่นอยู่นั่นล่ะ เป็นสูตรลับของทางเฉพาะส่วนของเพิ่นนะครับ
บ่รับ <laughs> บ่รับดอก
นะครับ ครับแวะมาได้นะครับผมเนาะเจ้าของร้านก็เป็นกันเองนะครับผมเนาะสามารถแวะมาซิมมาซื้อได้เด้อพี่น้องสุขุสุคนนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นนะครับ ให้กำลังใจเกษตรกรผู้เลี้ยง
เอาคือว่า
ผู้ปลูกอินทผลัมนะครับ
มันแค่มาบางทางเลย
คือได้ยินมันอันเพิ่นว่าแต่ว่าผมบ่ได้สนใจแหมได้ยินเพิ่นเว้าตั้งแต่หลายมื้อแล้วว่ามนต์แคนสิมาจักว่าสิมาไสจังไดดอก
มีเกิดสายมันก็เห็นไหม
รสชาติหวานกรอบอร่อยดีครับ1 2 3 4 5 6ใน6กิโลแล้วครับมื้อนี้จะเอาไปประมาณจาก10กิโลนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้จังใดก็โอนเงินมาได้ครับเด้อเดี๋ยวจะจัดส่งปลายทางให้นะครับ
น้อย เนี่ยโคบอนมันอ่ะ
<laughs> จัดส่งปลายทางให้นะครับผมเนาะ
น้อยเอาไปขายโคบอน
กิโลกรัมละ200 บาทนะครับผมเนาะค่าจัดส่งเสียเองเด้อพี่น้องนะครับผมสามารถส่งให้ได้อยู่นะครับ เห็นบอกเพิ่นก็มาอีกแล้วครับ มีลูกค้าเพิ่นมา
มันต่อเขาดีแล้วก็บ่ทัน
ต่ออีกแล้วนะครับนี่พ่อค้า ครับพ่อค้า <laughs> นะครับผมขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับแล้วก็ทางสวนเพิ่นนำนะครับผมเนาะ ฝากตอนพี่น้องกิน หมากอินทผลัมนะครับมื้อนี้หน่วยใหญ่ๆงามๆเหลืองๆนะครับหวานๆกรอบๆหอมๆนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวคำมีขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันคลิปถัดไปเด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งกินอินทผลัมซะก่อน สบายดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย